เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะอยู่กับผมโป้ยนะเม็กซ์แนปครับวันนี้เราอยู่กันในช่วง EditLab ครับพอดีที่ผมตั้งช่วงต่างๆขึ้นมานะครับเพราะว่าเริ่มงงครับคลิปในช่องเนี่ยมันเยอะมากนะครับเลยไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรแล้วนะครับก็เลยทำการตั้งช่วงต่างๆขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น EP เอาไว้ครับเวลาเข้ามาดูก็จะได้ไม่งงกันนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 ช่วงที่คิดเอาไว้นะครับก็คือ EditLab จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งรูปนะครับรูปรถรูปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นรูปรถนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Car Story ครับเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถซิ่งที่มาที่ไปเกี่ยวกับรถล้วนๆนะครับอ่ะก็จะมีอยู่ 2 ช่วงนะครับก็เพิ่งเริ่มทำแล้วก็เริ่มตั้งเป็น EP นะครับก็ฝากด้วยครับอ่ะวันนี้อยู่กันในช่วง EditLab ครับผมจะพามาแต่งรูปรถครับโดยการลดความสดของสีลงนิดเพิ่มความเข้มความดุเข้าไปอีกหน่อยมันจะเป็นรูปรถแนวแบบว่าดุเข้มเท่แล้วก็สีจืดๆนะครับเราจะไม่เน้นสีเลยวันนี้เอาสีจืดๆเลยอะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับใช้ Lightroom บนมือถือเหมือนเดิมทำง่ายๆครับไป เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กันบนหน้า Lightroom มือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปิดแอป Lightroom มือถือมาได้เลยครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปแต่งแนวที่บอกว่า drop สีลงนิดเติม detail ขึ้นหน่อยนะครับจะเป็นแนวดุๆเลยแล้วก็สีจืดๆนะครับใครชอบแนวดุๆแบบนี้ห้ามพลาดครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรกครับให้เรามาที่หัวข้อแสงครับผม ทำการปรับการรับแสงขึ้นมาให้มันสว่างพอเพียงก่อนนะครับถ้าภาพใครของใครไม่สว่างปรับขึ้นมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ให้ปรับ contrast ครับบวก20ครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องยุ่งเลยนะครับปล่อยไว้แบบนี้เลยมาที่หัวข้อ Effect ครับทำการปรับค่าพื้นผิวขึ้นมาประมาณ 20-30 ครับเพื่อเรียก texture ของภาพขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ให้ปรับค่าความชัดครับขึ้นมาประมาณ 40 ครับ ตรงนี้เราจะดึงมันหนักนิดนึงนะครับเพราะเราต้องการเน้นในส่วนของ clarity หรือว่าความชัดแบบหนักๆนะครับแล้วก็มาที่ค่า dehaze ครับหรือว่าลบหมอกควันนะครับให้เราดึงขึ้นมาประมาณสัก 30 ครับพอดึงขึ้นมา 30 เสร็จแล้วมันจะได้ภาพออกมาประมาณนี้ถูกต้องไหมครับของทุกคนเนี่ยก็อาจจะเข้มน้อยกว่านี้นิดนึงเพราะว่ารูปใบนี้เนี่ยผมเคย edit ขึ้นมาก่อนแล้วรอบนึงนะครับมันก็เลยดูเข้มไปหน่อยนะครับส่วนใครที่คิดว่ามันยังเข้มไม่เท่าที่ผมปรับตรงนี้เนี่ยก็ให้เพิ่มลบหมอกควันกับความชัดขึ้นมาครับพอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับให้เรามาที่หัวข้อสีครับเราจะทำการเข้าเรื่องกันแล้วครับที่บอกว่าต้องการเพิ่ม detail ให้ดูเข้มแล้วก็ drop สีลงใช่ไหมครับผมจะมา drop ในส่วนของความสดของสีลบ20ครับแล้วก็ drop ในส่วนของความอิ่มของสีที่ลบ30ครับ เห็นไหมครับดูเข้มสุดๆไปเลยครับเสร็จแล้วให้กลับมาที่หัวข้อแสงครับผมเลื่อนมาด้านบนสุดนะครับจะเจอคำว่า Curve ให้จิ้มเข้าไปที่ Curve ได้เลยครับ พอเข้ามาที่ curve เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเม็ดสีอยู่ 4 เม็ดครับ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ไม่ต้องสนใจครับ เราจิ้มไปที่เม็ดแรกครับปุ๊บทำการจิ้มเพิ่มอีก 1 จุดตรงนี้ครับก็จะเป็นทั้งหมด 3 จุดนะครับ คือจุดแรกอยู่ข้างล่าง จุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 อยู่ข้างบนสุดเห็นไหมครับ ให้เราดึงจุดแรกครับขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ดึงจุดที่2เนี่ยลงมาแบบนี้ ให้มันได้แนว curve เฉียงประมาณนี้ครับ ก็คือดึงจุดแรกที่จากอยู่ล่างสุดใช่ไหมขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็จุดที่ 2 ที่เราจุดเพิ่มเนี่ยให้ดึงโค้งให้มันเป็นแบบโค้งขึ้นไปแบบนี้ครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับนี่ปึ๊บ ตรงนี้จะดึงมากกว่าหรือน้อยกว่าตามชอบได้นะครับ ถ้าใครดึงตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้กดเสร็จสิ้นไปครับปึ๊บ เสร็จแล้วครับให้เรามาที่หัวข้อรายละเอียดกันครับทำการปรับความชัดเพิ่มสักประมาณบวก40ครับ เผื่อเวลาไปโพสต์บน Facebook แล้วโดนลดรายละเอียดมันก็ยังจะช่วยให้ภาพเนี่ยคมชัดใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ลดจุดรบกวนครับให้เปิดที่100ครับ แล้วก็ปรับรายละเอียด100ครับ แล้วก็ความเนียน100เช่นกันครับปรับ100เต็มทั้งหมด3ค่าเลยครับ คร่าวๆคือประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองดู before after กันดีกว่าครับ อันนี้คือภาพ before นะครับก็เป็นโทนแบบว่าสดใสสดใสนะครับอันนี้เป็นโทนดุที่บอกนะครับก็คือเราทำการ drop สีลงให้มันจืดแล้วก็เพิ่ม detail อัดความแน่นของ detail เข้าไปให้มันดุนะครับก็จะได้ภาพอารมณ์ประมาณนี้ครับใครอยากลองแต่งแนวดุดุเข้มๆจืดๆแต่ได้อารมณ์แบบนี้ก็ลองทำตามนี้ดูได้ครับใครอยากให้แต่งรูปรถอะไรหรือว่ามีความเห็นยังไงหรือว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้นะครับอะไรที่ผมทำได้ก็จะมาทำให้แล้วก็สงสัยอะไรก็ถามมาไว้ได้ครับถ้ารู้ก็จะมาตอบให้ทุกคำถามครับสุดท้ายแล้วก็ฝากช่อง Number X Snap ด้วยนะครับพยายามทำหลายๆช่องทางแล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามกันเข้าไปดูกันได้นะครับมี TikTok มี YouTube มี Facebook มีทุกทางเลยแล้วก็อยากดูคอนเทนต์อะไรอย่างที่บอกครับคอมเมนต์เอาไว้ส่วนวันนี้ไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ